Doctor Reborn Serum is M U T ศูนย์ แปด วีนาปวีนาซิงห์ เงินรางวัลหนึ่งแสนบาท พร้อมกับสายสะพายครับ และช่อดอกไม้จาก Flow Design
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสามสาวของเราด้วยนะคะเบลล่า First แล้วก็คิมนะคะจาก Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะน้องวีนา
แฟนคลับเธอเยอะจริงๆนะครับพี่เบกกี้ครับ
ค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยทั้งป้ายไฟทั้งรูปและเสียงนะคะมาครบเลย แฟนคลับท่านอื่นๆอย่าอยู่เฉยนะคะ เราโหวตได้นะคะ พาสาวงามของคุณเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายได้ผ่านการโหวตนะคะ อย่าลืมนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ True ห้าจี ด้วย TikTok Thailand ด้วยนะคะ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณจรีลักษณ์จาสุวรรณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ วีนายินดีด้วยจ้า
เอาละ
อ่ะรางวัลต่อไปพี่รางวัลอะไรครับ
รางวัลต่อไปนะคะจะเป็น Miss Real Beauty Real You by Doctor Tony ค่ะ รางวัลนี้นะคะเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายแพทย์วรพลสุขีวัฒนาครับ Managing Director Doctor Tony Medical Center on stage.
เรียนเชิญคุณหมอเลยค่ะ โอ้ยตื่นเต้น
เอาแล้วนะ
ตื่นเต้นมาก เอาเลยให้พี่พีเคประกาศดีกว่า
พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
Miss Real Beauty Real You by Doctor Tony Medical Center is M U T สิบแปด พรฟ้าปุณิกา เงินรางวัลหนึ่งแสนบาท สายสะพาย และช่อดอกไม้จาก Flow Design เชิญเลยนะครับ ทั้งสายสะพายทั้งเงินรางวัลนะฮะ และในค่ำนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ Doctor Tony Medical Center ครับ บี เอส ซี Cosmetology บี เอส ซี Streamline ขอบคุณ Icon สยาม True Icon Hall Marvel Thank you also Asset Wise Public Company Limited ขอบคุณกับ Honda นะครับ รวมไปถึง Hyatt Regency Bangkok สุขุมวิทขอบคุณกับ ซี พี Grand Asset Hotel and Resort Royal Orchid Sheraton Hotel and Towers รวมไปถึงโรงพยาบาลพญาไทครับ
ค่ะ และก็ One Love Foundation นะคะ Index Creative Village ค่ะ ด็อกเตอร์ Reborn Beauty Gems นะคะ Judith Labor นะคะ Kirin Suki Restaurant นะคะ Intercontinental หัวหินค่ะ Holiday Inn หัวหิน และ Blue Port หัวหิน Resort Mall ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับพรฟ้านะครับผมขอบคุณนายแพทย์วรพลด้วยนะฮะ